คุณเคยพบปัญหานี้ไหมครับ เปิดแอร์ใหม่ๆ มีกลิ่นเหม็นๆเหม็นสาบๆหรือเหม็นเปรี้ยวๆ พอแอร์ทำงานไปสักพักหนึ่งกลิ่นก็จะหายไป สงสัยใช่ไหมครับมันเกิดจากอะไร เรื่องปัญหานี้ทาง ทีมงาน BaanRakAir ได้ ศึกษามาใช้เวลาในการศึกษามาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ว่าทำไมแอร์ ถึง มีกลิ่น คือมันจะไม่ได้เป็นทุกบ้าน จะมีบางบ้านที่เป็นนะครับสรุปกันคร่าวๆดังนี้นะครับ ครับ จากที่เราสังเกตนะครับ บ้านไหนนะที่เขาใช้น้ำหอมปรับอากาศหรือเจลปรับอากาศสเปรย์ปรับอากาศ หรือแม้แต่น้ำมันยูคาลิปตัส บ้านนั้นนะจะแอร์เขาจะเริ่มมีกลิ่นเปรี้ยวๆสาบๆนะครับส่วนบ้านไหนที่เขาไม่ได้ใช้เครื่องไอ้พวกน้ำหอมอะไรพวกนี้ แอร์เขาก็จะปกติ เวลาเปิดมาก็จะไม่มีกลิ่นอะไร แต่ว่า เนี่ยไอ้กลิ่นเนี่ยมันจะเข้าเวลาเราเปิดแอร์กลิ่นน้ำหอมที่เราใช้นะครับแรกๆมันจะไม่เหม็นนะน้ำหอมเราซื้อใหม่ๆอ่ะ ซื้อน้ำหอมมาใหม่ๆอ่ะห้องจะหอมมากเลยช่วงอาทิตย์แรกอ่ะ มันจะเหม็นตอนไหนรู้ไหมครับตอนที่น้ำหอมอ่ะมันหมดแล้ว ไอ้น้ำหอมที่หมดเนี่ย มันจะทำให้เกิดกลิ่นในตรงเนี้ยกลิ่นจะเข้าไปฝังอยู่ตรงนี้เลย พวก ชิ้นส่วนต่างๆหรือตามพวกนี้ จะเป็นกลิ่นน้ำหอมแห้งๆที่มันหมดสภาพแล้วกลิ่นมันจะสาบๆตรงนี้แหละครับทำให้เกิดกลิ่นแต่เอ๊ะทำไมเวลาเปิดสักพักหนึ่งมันหาย มันเป็นแล้วทำไมมันเป็นแต่ตอนแรกๆใช่ไหมอ่ะ เพราะว่าพอเราเปิดแอร์ประมาณสัก5 นาทีนะครับแผงพวกนี้มันจะมีน้ำ จากการทำความเย็นมาชะล้างออกไป ชะกลิ่นลงไปข้างล่างทำให้ช่วงที่แอร์ทำงานนะเราจะไม่ได้กลิ่นตรงนี้กลิ่นเหม็นๆนี่แหละครับ แล้วเราจะแก้ยังไงทีนี้ ปัญหานี้ก็คือ ล้างอย่างเดียว ล้างให้สะอาด ล้างทั้ง ตัวแผงคอยล์เย็นแล้วก็ทุกชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกโดยเฉพาะส่วนที่เป็น มอเตอร์พัดลมหรือเรียกว่า blower นะครับตัวนั้นหรือพัดลมกรงกระรอกล้างให้สะอาดเลย สะอาดหรือไม่สะอาดคือล้างเสร็จเราต้องดมดมดูจนไม่มีกลิ่นอับกลิ่นอะไรก็คือสะอาดแล้ว และทีนี้ก็ งดใช้สเปรย์หรือน้ำหอมปรับอากาศดูว่ามันจะหายไหม โอเค เดี๋ยวไปลองทำกันดูนะครับได้ผลยังไงรายงานกันด้วยครับขอบคุณครับ